เป็นอีกหนึ่งแบรนด์รถระดับ high-end ที่หลายคนชื่นชอบและเป็นที่นิยมในไทยมาช้านานสำหรับ Mercedes-Benz ซึ่งในวันที่ค่ายรถทั่วโลกกำลังมุ่งเป้าไปที่เรื่องยานยนต์แห่งอนาคต Mercedes-Benz ก็ต้องแสดงศักยภาพด้านนี้เช่นกัน โดยในช่วงของการจัดงาน ซี อี เอส สองพันสิบแปด ที่นครลาสเวกัส สหรัฐอเมริกา Mercedes-Benz ได้เปิดตัว Smart Vision EQ Concept ที่เขาบอกว่าเป็นรถต้นแบบของ Self-Driving Car หรือรถยนต์ไร้คนขับในยุคปี สองพันสามสิบ Smart Vision EQ ถูกผลิตขึ้นมาเพียงคันเดียวณตอนนี้ มีการนำไปเปิดตัวครั้งแรกในงาน Frankfurt Motor Show สองพันสิบเจ็ด ที่เยอรมนี และนี่เป็นการนำมาเดบิวต์ที่สหรัฐอเมริกา Mercedes-Benz ต้องการนำเสนอแนวคิดว่ารถยนต์ไร้คนขับในปี สองพันสามสิบ จะเป็นอย่างไร โดยได้เชิญสื่อยานยนต์บางสำนักเข้านั่งทดสอบการขับเคลื่อนบนท้องถนนยามค่ำคืนในลาสเวกัส การทดสอบครั้งนี้เป็นลักษณะรีโมทคอนโทรล คือมีทีมงาน Mercedes-Benz เป็นผู้ควบคุมรถจากจอยสติ๊กในระยะไกล สื่อจากสำนัก The Verge เล่าประสบการณ์การทดลองนั่ง Smart Vision EQ ว่า ตอนแรกที่เห็นรูปลักษณ์ภายนอกของรถไซส์จิ๋วคันนี้ คิดว่าด้านในจะต้องคับแคบอย่างแน่นอน แต่เมื่อประตูกระจกกลมๆเปิดสไลด์ เขาก้าวเข้าไปก็พบกับความโล่ง ไม่มีพวงมาลัย ไม่มีคันเร่ง มีเพียงที่นั่งโดยสารสำหรับสองคน หน้าจอทัชสกรีนยาวเต็มแดชบอร์ด กระจกหน้ารถหลังคา และกระจกด้านหลัง ผสานลากยาวเป็นแถบเดียว ทำให้คนนั่งสามารถมองเห็นวิวรอบรถแบบพาโนรามา ทั้งด้านหน้า ด้านบน และด้านหลัง เกิดความรู้สึกโล่งสบายกว่าที่คิด บนหน้าจอแดชบอร์ดมีฟังก์ชันระบบนำทาง มีแอปพลิเคชันสิ่งสร้างความบันเทิงต่างๆ รวมไปถึงแอปโซเชียลหมุนวนให้ผู้โดยสารเลือกเล่น การทดสอบครั้งนี้ ทีมงาน Mercedes-Benz ควบคุมความเร็วสูงสุดไว้แค่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พาแล่นชมบรรยากาศยามค่ำคืนของนครลาสเวกัสแบบชิลๆ ก็มีบางช่วงที่พาทดสอบแล่นแบบถอยหลัง มีการโฉบซ้ายขวาให้ตื่นเต้นบ้าง แต่ทีมสื่อก็ไม่ได้ตกใจมากนัก และยังรู้สึกอุ่นใจ เพราะว่ามีปุ่มหยุดรถสีแดงบนพื้น ในตำแหน่งที่ผู้โดยสารนั้นสามารถเหยียบได้ทันที หากเกิดเหตุฉุกเฉิน Smart Vision EQ ที่ Mercedes-Benz สร้างขึ้นมาณตอนนี้ อาจจะยังห่างไกลจากรถยนต์ไร้คนขับเวอร์ชั่นจริง ที่จะมีขึ้นในปี สองพันสามสิบ หรือว่าบางทีอาจจะไม่มีก็ได้ เพราะว่าทีมงาน Mercedes-Benz ไม่ได้รับปากว่าจะเริ่มผลิต Smart Vision EQ เมื่อใด เพียงแต่ต้องการจำลองภาพแห่งอนาคตในปี สองพั พันสามสิบ ว่าเรานั้นจะได้นั่งยานยนต์ไร้คนขับด้วยความรู้สึกประมาณไหนเท่านั้นเอง